เธอเชื่อไหมว่าแม่ก็บังคับใส่ให้เธอเพราะว่ามันก็ทำไมหลวมจังวะ ทำไมมันหลวมจังวะเย็บเข้าหน่อยวะท่าน เอาเข้าดูเลย
เย็บไป
แม่คือน้ำพันเลขครับ
ผมไปให้เล่าหน่อยแม่ ให้เจ๊อ้อยหน่อยแม่
เดี๋ยวต้องรู้ก่อนว่าวันไหนมันตอนชนกัน นั่งแบบสิ่งจะในจะมาเชื่อ หมอถ้ำ ไป เอาไปใส่เขาดิ บอก มาขาดเราถึงว่าหมูไหม ไม่ได้กินหรอก
ปาดแล้วมันว่าสุก
เขาตกเป็นหนึ่ง
ดีต้องเป็นด้านดี
เอาไก่มาให้เรากินน่ะไก่ที่มันกระไร
แล้วบอกอยู่ว่า
เอาไก่มากิน
พูดเรื่องกับขาหมู
อันร่มเอาไก่เลยไก่ต้มเนี่ย ไก่ต้มย้อนตัว ตัวหนึ่งตัว
อยู่ใส่คะ
อยู่ในหม้อเลย
เฮ้ยจะไปอยู่ในหมอที่ไหนเข้าไปบ่ายสารแล้ว
ไก่บ่ได้อยู่
สวัสดีแม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ
ไม่เหมือนทั้งสุดเลย ไม่เป็นทั้งสุดเลย
บอ
น้องอาย น้องอายอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูไกลๆนะคะ ทุกคนแต่งตัวอยู่
แม่
วันนี้มีขบวนแห่พระเวสสันดรนะคะ มีนางรำ20 คนนะคะ อันนี้เป็นผ้าป่านะคะ ที่พี่ๆแม่ๆโอนมานะคะ อีหลาแต่งหนาอยู่ข้างหลังนู่นค่ะ
สูงแหมก็เห็นต่างไหมจะถามก่อน
เอาสร้างกันสิว่า เพื่อนกันสิว่านางไหนเขา
สวัสดีทุกคนนะคะ
ที่นี่มองให้คืน
ง่ายๆนี่เธอ
คือง่ายก็จะได้เป็นของเรา
ไปซาใจอะไรสดไหม
ไม่ได้ง่าย
สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากแชร์ให้หนูด้วยนะ
ไปยังพี่เราคือได้ไหนสันโทษถาม
มันมีอะไร ใจเย็นค่ะ
เขาเรียกยืน
พูดใจเย็นค่ะจะไปเห็นดูแท่ดูใต้ก่อน
พระเวสสันดรเป็น บอสนะคะ แล้วก็ นางมัสซีเป็นพี่แพรวนะคะ
เขาเป็นที่กับของหลังลงไปเทียบอันเนี้ยเวที
พระอ้วนเป็นชูชกค่ะ สบายดีค่ะ สวัสดีพี่เอ็มค่ะ
เอากันที่พูดเลย
ตรงนี้มีกระจุกหัวมันก็
ไม่มี
มี
หนูจะให้ดูสักพักนะคะ แล้วก็จะไปแห่แล้ว วันนี้หัวหน้าเป็นพระเวสสันดรนะคะ
ด้วย
สบายดีคุณพี่สมัยนะคะ ไลฟ์ตอนแห่อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวมีแอดมินไลฟ์นะคะ เดี๋ยวน้องเบิร์ดก็จะไลฟ์
เอาพระเวทก็คือยังเห็นคือยังเสด็จเนี่ย ขาคือยัง
ปวดขา
เห็นไหมแต่คือเสด็จลงมากเห็นไหม
ใจมากเลย
เออเนี่ย
สี่บอกเนี่ยเนี่ยพี่
เฉพาะจะได้อ่านมากอ่ะ
สู้สู้โซเลย
ไก่มานี่อยู่ปี
ยามไป เป็น15ยามหลุย
เออยังเลย
สุดสมัยไม่ใช่พยายามลุยบิตอง จังสิมานได้เหมือนบ่ได้มาไทยกับไทยเด้อบ่ได้บุญเด้อ มาไทยเอาไอ้คณะคดี
เบียร์ทีนี้ว่า
บอละ น้ำชา
เปิดนั่งตรงนี้เปิดนั่งตรงนี้เปิดนั่งตรงนี้ เดี๋ยวไปอีก เดี๋ยวมานี้
สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูแป๊บเดียวนะ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะ ทุกคนวันนี้มีลำซิ่งนะคะ บัตร159 บาท หน้างานบัตร101นะคะทุกคน
แบบอีกยืนอีกเลย อันกระพองกับเป็นเพียงแค่เต้นแบบ ยินเป็นสนิทอัน บทของอันนั่งอันมาที่มิตรอนันต์ดีมิตรหาย
ก็ได้นำให้กัน
บอละคึม บ้ายถึงบ่ได้ดี
ขอบคุณนะคะ
เอาพี่โบ
เจอกันในกลุ่มนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวตอนแห่เดี๋ยวน้องเบิร์ดคงจะไลฟ์ให้ดูนะคะ
อันเชิญพระเวทเขาเมือง
ของเมื่อปฏิบัติใจบ่
กระเฉลิมฉลองเนี่ย
สาธุบุญครั้งนี้ด้วยกันนะคะทุกคน
ก็จะเคลื่อนขบวนไปนู่น
เก็บเสื้อกันเด้อเสื้อไว้
เอาแม่ยิ้ม
เลยบ่มีหมูกับบ่มี
ยิ้มเลย
ลูกคิดว่าจะเอาไปพูดแล้ว
เรียนเมื่อวันหนาบ้านแล้วเรา
เอากระยังมาให้แก้วลองเทเบิ้งดู
มาไทย
เออมาเดี๋ยวมา
ใส่คออกไหมลูกหนูมีสเตย์รัดหน้าอกไหม ใส่คออกก่อนไปลูกไปจนจะได้ลงตรงคอตรงอะไรด้วย
ถอดเสื้อ มันจะได้ถอด
อันนี้ละอาอาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไปลูกไปใส่สเตย์
อีลาอยู่นู่นนะคะทุกคน
ยายเปิดใหม่
นั่นนี่ของหนูอยู่ตรงนี้ ทำไม
แล้ว
ไลฟ์3 ทุ่มนะคะ
สั่งข้าวอยู่นะลูก
ไอทีมไหนไรไอ ทีมไหนไรนี่ แม่นบ่ เกือบลงละ
เบียร์เอาไปเบียร์เอาตะกร้ามาดูเอาคันหาไปเลย
น้ำมันไปใส่รองคำนะ
เออเขาสีเบิ้งดอกว่ามันหากระยังกระยัง กูคือบอกว่ากระยังอยู่กูไม่ได้ว่าอัน
ยาดายาดา
พี่แพรวสวยมากเลยนะคะ
หาอ้อยเหรอ
ไม่ได้หาไก่วะนะ
บอกกระหาไปเรื่อยๆก็ว่าเขาจะสิเอาเงินทองเขาจะเสียเส้น
หาไปเน่แกะกินไปเน่
หาไปเนี่ยแจกคนไปเนี่ย
แกคิดไว้เลย
เลื่อนไปข้างหลังอีกให้มันเลื่อนไปมันก็ดี
ไหนไหลในตัวเองสะดวก
เอาไหลที่มีผ้า
เธอไปอีกเธอไปข้างหลังอีกให้มัน
การหาไปใส่ชุดอยู่นะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
สองคนบอก
อันนี้บทนางต่างตอนลงแฮนอัน
เดี๋ยวเอาห่วงกันนะเธอไปให้มันหอดหัวนะมันจะไหลใส่
ตอนที่เขาวัด
มันจะไหลใส่คน
ตอนที่เขาเมี่ยง
คนมองหา
ใช่
เออ
นะ
โอนได้ที่บัญชีน้องไม้เลยนะคะ บัญชีกัญญานีธนาคารธกสนะคะ
เราได้ติดแล้วดราม่าแล้วคือมาหาภายนอกเลยนะ ไอ้บอกไปรู้จักประวัติที่แฟนคลับก็ได้
อย่าข้อซื่อสกสัต ตรงนี้นะ
ซูมพอกันลูก
ไอแพ้วหนาคืออันไหนแม่อิหยังวะ อิหยังวะการ์ตูนอะ
ชีวิต ชีวิตอยู่ไหนวะ
ไอ้ขยิงขึ้นอีก
เฮ้ยทุกพอแล้ว
ไอ้ขยิงขึ้นอีก
ผมก็ได้
พอแพ้ว
เออผม
ออโต้วะ
ก็ไม่ได้พอเส้นเดียว
บ่อะไร
เอาแพ้วสูงกว่าติ
ซ้ำกัน
พอกันนะลูก
คือพอแล้ว เราหากี่ผมมั้งเล็กน้อยนิดนึงแล้วกับผมไม่นานเลยจะกลับ
ชูชกคือแท้ พ่อ พ่อ พ่อชูชก แม่ต่อยอดนะจ๊ะเข้าไป
ยังพอเจ๊อ้อย
ขอบคุณค่ะ บัญชีไลฟ์สดกับบัญชี ยอดพระเวทนะคะ ยอดกฐินนะคะ ไม่ใช่บัญชีเดียวกันนะคะแม่
ถ้ามามันไปแต่งแล้วมาออมบัตร
บัญชีไลฟ์สดจะเป็นของ นกพงศกรนะคะ แต่บัญชี ต่อยอดจะเป็นกัญญานีนะคะ
เอามือเต่าสีสัน
มึงกองกูไล่ที่จะ
ไปวัดอีก
เขาบอกว่าให้ไปไลฟ์ตอน แห่ขบวน แต่ว่า กูจะนอนตอนนั้นเพราะกูยังไม่นอนเลย
ถึงจะมาไลฟ์อีก
แม่ต้องไปหาหมอ
พี่โต้ยังมาไม่ถึง ขบวนน่าจะเป็นบ่าวเบิร์ดนะคะ ทุกคน
คุกกี้ค่ะ ไปดูในโลโก้สกอร์แฟนคลับนะคะ
น้องน่าจะไลฟ์ให้ดูอยู่นะคะ
หน้าพระเมื่อกันไหนเฮ็ดอยู่
นั่งไปเขียนไปห้องไปหาเขา ถ้าให้ท่ามโน
แอดมินซ้อมยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
คิ้วขาว
หนวดขาว
น้องอายใส่ชุดอยู่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ถ้าคิวแล้วเราเอาสี
อยู่ตรงนู้น
อยากกินแต่อีหยังน้ำยังเย็นๆมันหอม
แย่ปากกาเนี่ย
หนวดขาวหนวดขาว
คิ้วขาว
อันนี้คือต้นกระถินนะคะที่ พี่ๆแม่ๆมาเสียบต้นเงินด้วยกันนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่นะคะ สาธุบุญด้วยกันนะคะ
มีคนเอาของมันส่งไปลูก
แห่บ่าย 3นะคะ บ่าย 3แล้ว แห่บ่าย 3นะคะบ่าย 3แล้ว ประมาณ 4 โมงค่ะ ไม่เกิน 4 โมงนะคะ ทุกคน เพราะว่าแดดร้อนมากค่ะ
ผมที่มีอยู่นี่
ที่งานนี่ค่ะ
ผมไม่พูด
มีงานบุญ
แอดเสียงเหมือนไม่ได้นอน แอดนอนไม่หลับค่ะ ซ้อมเสร็จตี 1เกือบตี 2นะคะ แล้วก็นอนไม่หลับเลย ตื่นเต้นค่ะ
เอ้าอีหยังนี่แอร์มันบ่เย็นบ่เย็นนั่นเจ้าไปเช็คไป
คนจะพูดเสีย
ขอบคุณแม่สุรัตน์นะคะ สาธุค่ะ
แม่ตั้งสาวว่า
ฮะ
อย่าไปเบิ่งแห่น้ำ
อะไรนะพี่เต็มพระเวทเปิดไหล่ข้างหนึ่งดำดำดำแหน่แปลว่าอะไรอ่ะ พระเวทเปิดไหล่ข้างหนึ่ง
เดี๋ยวมันร้อน
ดำเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ก็มีครีมบำรุงผิวที่ดี